จังไดเป็นจังไดสรุปยอดบักหอยเฮาบาดเนี่ย มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับป๊าดโธมาแล้วบักหอยอีพ่อโต้งแม่ปี
ไปขึ้น
ป๊าดกระสอบหนึงหมดตัวเนี่ย
อันนั้นยาดอกอันนี้
พ่นเป็นกะละมังเลย
อันนี้ก็ผักกุ้ม
ผักกุม
ผักกุ้มเอา
โอ้ย
หยางงัวไปฝากมัน
ได้กะละมังหนึ่งพี่น้องครับคุ้มขนาดมื้อเนี่ย
อันนั้นกับแม่ยังก็ผักยังก็
พ่อโต้งแม่ปีโอ้ดอกผักกาด
ผักกาดเบเกอรี่อิหยัง
ไม่ใช่หมอนเอาให้เตี่ย โอ้ยได้ว่าดอกผักกาดนำเนาะยายเนาะ
พ่อไป
พอยลี่ขึ้นมาแล้วบ่
หดผัก
ใส่เงื่อนนี่ได้หลายปานใดเงื่อนเนี่ย ปาดเงื่อนนี่ได้เป็นสอบเลยตัวนี้แม่นเบิดบ่นี่พ่อได้สอบเนี่ย
แมนครับหอยกาบ
โอ้ยบักหอยกาบอันนี้บักหอยจูบ
เอาไปเฮ็ดหยังบ่หอยกับ
ปื๊ดโถมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องครับนี่
มันบ่หยาบติ
บักหอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ได้เอาเลย ต่อยก้นออกตัวไอ้ออมนี่คักคือหยังนี่
อยู่บ่ได้บ่
เตี้ยจูบบ่ได้เตี้ยจูบบ่ได้ก็ไม่จิ้มเอา
เอาเงินมาให้ยาย
ปาดโถ พูดน่ะ สองถุงนี่ก็ดีของไม่ใช่ดูกเด้ นี่ติของไม่ใช่ดูกเจ้าอ่ะป้าดสองถุงเขียว ไม่ธรรมดาแต่ละคนได้ผักกันสนั่นหวั่นไหวเลย ผักกาดดอกยังเกาะ
บล็อกเคอรี่บล็อกเคอรี่บล็อกเคอรี่
มักกะลี่ อ้าวคุ้มอยู่ดอกมันนี่เฮาได้ทั้งผักได้ทั้งบักหอย ได้ครบถ้วนกันเลย
ประมาณร้อยหนึ่งเด้อลูก
ป้าดโหน่ะ เอาไปผัดเนาะนี่เนาะ
แมนแมน
ลวกกับป่นก็ได้ผัดก็ได้
แมน
ดอกผักกาด
กินได้เบิดว่าแต่จะกินดิบ
ทีมเมื่อยบ่ยาย ว้ายเมื่อยจะได้ลงน้ำยังสิมาเมื่อยอยู่ นี่เด้เมื่อยบ่เนี่ยบักเนี่ย อ่าเมื่อยบ่เนี่ย
เกียกขี้ตม
ก็กี่ตมเลย โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มบ่นี่อ้าวทริปนี้พี่น้องครับมาบ้านพ่อเยลี่ มาหางุมบักหอยกันครับแม่ยายดูกแม่ยายติงพ่อยายยุ่งหยุดพ่อยายหวังเมื่อก่อนหมู่แล้วว่างั้น ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อก่อน <laughs> พ่อโต้งแม่ปีมาเบิดเฮือนเลยมื้อนี้เฮาเนาะแม่สวัสดีครับอีกรอบหนึง จ้าสวัสดีลูก
หั่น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 
กะละมังหนึงยังวะ
งมหอย
โอ้ดอกผักกาดงามเนาะ
บักกะลี่
พ่อใหญ่ลี่เอาให้ของฝากของตอนเพิ่น มักกะรี
เอาไปผัด
เอาไปผัดใส่บักหอย ผู้ใดงุ่มเก่งเนี่ยแตงโมบ่งุ่มเก่งกว่าหมู่นี่
แตงโม
ได้หอดยาไปยังงัวพร้อมพ่อใหญ่โต่งแน่นอนแต่ว่ากระสอบหนึงพุ่นน่ะ พวนผู้นั้นนอนนอนเซยผู้นั้นว่าเออผู้นั้นผู้นั้นมานอนผู้นั้นกินแล้วก็นอน เลี้ยงง่ายตัวใหญ่กินแล้วก็นอนเลี้ยงง่ายง่าย ครับ
อิ่มอยู่ดอกซ้ำสิกินแต่เฮียนเฮาน่ะ
<laughs> ผู้น้อยๆน่ะกินแล้วก็นอนซื่อๆว่าซั่นว่า แน่นอนแน่นอน
ไปแยกย้ายกันได้เฮาลูกสาวขึ้นรถแล้ว
แยกย้ายเนาะบัดนี้เนาะครับสวัสดีครับอ้าวโอเคครับทริปนี้ มาม่วนมาซืนกันนะครับบ้าน
มือเฮาสิไปไสอีก
มื้ออื่นไปใส่นัดกันตัว กำลังม่วน <laughs>
หากินข้าวกัน
กินซีนสองมือละค่าเขียว เอ้าพ่อใหญ่โต้งได้หยังมาอีกบัดเนี่ย อีหยังผักออมเสียบ
อ้อมแซ่บ
ใส่ แม่นผักอยู่ติพ่อคือต้นดอกไม้เด้อ เอาไปใส่ออมน่ะ โอ้ยผักออมเสียบ
สาวขึ้นรถแล้วก็เลยสิเอาได้ออกก่อน
แล้วปลูกเปียงเจ้า
อืม ไป บาดนี้ก็แยกย้ายกันพิยุทธก็กลับบ้าน จ้าร้อยก็สิเขาไปส่งอีพ่อโต้งแม่ปี
น้อย
กสิเมื่อสวัสดีครับไปโชคดีกันสุขุสุขคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามตอนต่อไปว่าทีมงานสิพยายามผู้ใด
สวัสดีครับโปรดติดตามตอนต่อไปว่าทีมงานเราจะไปเยี่ยมไปยามใคร อ่าเมื่อนี้มาหาพ่อเยลี่แล้ว
เขาสิไปลมทับผู้ใดวะที
มากินข้าวกินซีนน้ำกันแล้วมื่อนี้ม่วนซืนโฮเซล
เตรียมตัวไว้ดีๆโลด
อ่า
ผู้ใดสิถือพยายามคนต่อไปเลย
<laughs> คนต่อไป คิดไว้ก่อนเนี่ยว่าสิไปหาผู้ใดต่อเอาพี่น้องคอมเมนต์มา
เอออยากให้พยายามไผ
เนาะ อยากให้ช่องพอยงหยุดแม่ติงช่องจานร้อยไปเยี่ยมผู้ใด
ครับ พยายามผู้ใด
นะครับไปเรียนน้ำผู้ใดนะครับผมกะทักทายเข้ามา
ทีมงานนี่สิ ไปจังสิล่ะ
ครับผมโอเคครับผม
อยู่บ่อยากกินไม่หายไปสู้กันกินเองครับ
นี่แหละครับผม
ได้หนูได้
เออเอ้าโจมกันขึ้นรถแล้วทั้งนั้น
ปูได้ปลากันไป
<laughs> ไปบ้านนี่ไอ้
ไป
เดินทางตลอดปลอดภัยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับผม
ครับผมครับครับ ไปลงไปแยกกันนี่เขาพอกันอยู่ครับผม
โศกๆมันๆครับ คุณยายครับสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งนะยายเด้อมันยื่นมันยื่นครับคุณยายครับสาธุนะครับผมบอกพ่อเยลี่แน่เมื่อแล้ว พ่นพ่อเยลี่เราไปหดผักอยู่สวนนู่นพ่อเยลี่เมื่อแล้วเด้อ
สวัสดี
อ้าวไปไปขึ้นรถบัดนี้โอ้ได้ยินแต่เสียงเออเออว่าสันว่า ครบแล้วเนาะ ใส่ละอีแม่เด้ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาขออนุญาตจบซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับ มาเป็น เยี่ยมยายามกันนะครับผมพ่อโต้งจะไปใส่บ่วงหนูต่อบอกว่าอ่าโอเคครับไปพี่น้องเฮาขอบคุณครับผมจวดจาดบ้านพ่อเยลี่ครับ ไปไป บาดเดินทางตลอดปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตร